สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของการหาผลหาร นะคะ เด็กๆ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันได้เลยค่ะ ในหน้านี้เขาจะมีโจทย์มาให้นักเรียน เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษ M I N U A T F H H ให้กับเด็กๆถ้าเด็กๆหาคำตอบเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ย สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง หาร ยี่สิบสาม ได้คำตอบเท่าไหร่ นักเรียนก็นำตัว M ไปเติมใน คำตอบนั้น ให้ตรงกัน อย่างเช่น เห็นไหมคะ เด็กๆลองดูตัวอย่าง เขาบอกว่าสมมติเมื่อกี้นักเรียนหาข้อที่หนึ่ง สมมุติว่าได้จำนวนนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ นักเรียนก็นำ M มาเติมว่าเราหาคำตอบได้เท่านี้ งงไหมคะ อ่ะ งั้นเราลองไปทำดูนะคะ เด็กลองลองดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาให้เอาไว้ว่า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะคะ หารด้วย ยี่สิบสาม เด็กๆดูตัวหารมีสองจำนวนใช่ไหมคะ เราก็ต้องหารสองจำนวนใช่ไหมคะ เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบสาม หารยี่สิบเก้าได้ไหมคะ ได้นะคะ เพราะว่าตัวตั้งมันมากกว่า จึงได้หนึ่งครั้ง ยี่สิบสาม หนึ่ง ยี่สิบสาม ลบกันลงมา เก้าลบสาม เหลือ หก สองลบสอง เป็นไงคะ หมดไป ต่อไปนำเจ็ดลงมานะคะ เป็นหกสิบเจ็ด ยี่สิบสาม คูณอะไรได้หกสิบเจ็ดคะ ยี่สิบสาม สอง สี่สิบหก นะคะ ลบลงมา เจ็ดลบหก เหลือหนึ่ง สี่ลบ เจ็ดลบหก เหลือหนึ่ง หกลบสี่ เหลือสอง นำหกลงมาเป็นสองร้อยสิบหก ยี่สิบสาม คูณอะไรได้สองร้อยสิบหก ก็คือได้เก้าครั้ง นะคะ เด็กๆลองดูซิ พอจะเดาได้ยังคะ ว่าตอบอะไรคะ เราได้ไปมีหนึ่ง มีสอง มีเก้าแล้ว เด็กๆลองดูจำนวนนี้มีหนึ่ง มีสอง มีเก้า เห็นไหมคะจำนวนนี้มีไหมคะ จำนวนนี้มีไหมคะ อ่า ไม่มีเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆพอเดาได้ยัง ว่าข้อที่หนึ่งที่เราจะเติม M ก็คือ ตัวนี้ เป็นผลลัพธ์หรือเป็นผลหารของข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ คือ M งงไหมคะ อ่ะงั้นเราลองไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง โจทย์เขาให้เอาไว้ว่า สองแสน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบหารด้วย สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เด็กๆลองดูเห็นไหมคะตัวหารมีทั้งหมดสามจำนวนหรือสามตัวเราต้องหารเลยใช่ไหมคะสามตัว แต่จำนวนนี้มันเป็นสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจะหารสองร้อยยี่สิบสี่ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะจึงต้องกระจายมายังหลักร้อยจะเป็น สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า ใช่ไหมคะอ้าวสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดคูณอะไรแล้วได้ สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า หรือดูที่ใกล้เคียงก็ได้นะคะ คุณครูก็ลองตั้งเป็นสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดคูณด้วย ครูจะลองคูณตัวหน้านะคะสาม สี่ สิบสองไม่ได้สี่ สี่ สิบหกไม่ได้ห้า สี่ ยี่สิบนะคะครูจะลองไม่ห้านะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบทดสอง ห้า สี่ ยี่สิบเป็นยี่สิบสองจะใกล้เคียงแล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นครูจะได้ ห้าครั้งนะคะจะเป็น สองพันสองร้อยห้า ลบกันลงมาเก้าลบห้าเหลือ สี่ สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ สองลบสองเหลือศูนย์ สองลบสองก็เหลือศูนย์ใช่ไหมคะ นำหนึ่งลงมาจะเป็น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเห็นไหมคะสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดคูณอะไรได้สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดคะ คูณหนึ่งเพราะฉะนั้นเด็กๆพอเดาคำตอบได้ยังคะ ข้อนี้คืออะไรคะ อะไรคะ อ่า ถ้าเด็กๆไม่มั่นใจเด็กๆก็หารต่อไปนะคะว่า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดลบกันลงมาจะเหลือศูนย์หมดเลยเห็นไหมคะนำศูนย์ลงมาสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดหารศูนย์แล้วก็ต้องได้ศูนย์เพราะฉะนั้น ตรงกับที่เด็กๆเดาไว้คะ อ่าเด็กๆเดาเอาไว้ว่าเป็นข้อนี้ใช่ไหมคะเราก็เติมตัว t ลงไป ใช่ไหมคะต่อไปเราไปดูข้อที่ สามนะคะ ข้อที่สาม เขาให้เอาไว้ว่า สามหมื่น สองพันสี่ร้อย นะคะหารด้วยสี่ร้อยเด็กๆ ดูสิคะ ตัวหารมีศูนย์กี่ตัว ตัวตั้งมีศูนย์กี่ตัว เห็นไหมคะเราสามารถทำไมได้คะตัดได้ใช่ไหมคะเราตัดตัวตั้ง และตัวหารต้องเท่าเท่ากันเห็นไหมคะ ถ้าตัวตั้งเราตัดสองตัวตัวหารเราก็ต้องตัดสองตัว นะคะจะมาตัดสองตัวตัวนี้หนึ่งตัวไม่ได้นะคะต้องตัดเท่ากันตัดตัวตั้งสองตัวตัวหารก็ต้องตัดสองตัวนะคะดังนั้นอ่าเราเริ่มหารกันได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวครูลบนิดนึงนะคะ ไม่สวย อ่า ตัวหารจะเหลือเลขสี่ตัวเดียวใช่ไหมคะ เลขสี่ตัวเดียวเพราะฉะนั้น สี่ หารด้วย สามได้ไหมคะ ไม่ได้จึงกระจายมายังหลักพันเป็นสามสิบสอง สี่อะไรได้สามสิบสองคะ สี่ แปด สามสิบสอง ลบกันมาหมดไปใช่ไหมคะนำสี่ลงมาสี่อะไรได้สี่สี่หนึ่งสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้คืออะไรคะ อ่าเป็นแปดสิบเอ็ดใช่ไหมคะอ้าวเด็กๆไปดูซิคำตอบข้อไหนว่าเป็นแปดสิบเอ็ด ดูสิคะอ่าจำนวนนี้ใช่ไหมคะ แปดสิบเอ็ดเราจึงนำ i มาใส่ในข้อที่สามว่าเป็นแปดสิบเอ็ด เด็กๆพอจะทำได้ยังคะ คนไหนถ้าทำได้ทำเลยนะคะทำเองได้เลยแล้วลองมาตรวจคำตอบจากครูว่าถูกไหมนะคะ แต่คุณครูก็จะทำให้เด็กๆดูนะคะต่อไป ข้อที่สี่ เขาก็จะให้ว่า สองหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบ หารด้วยสามสิบ เด็กๆดูนะคะ ตัวหารมีศูนย์หนึ่งตัวตัวตั้งก็มีศูนย์หนึ่งตัว เราสามารถทำอะไรได้เลยคะ ตัดได้เลย เห็นไหมคะต่อไปตัวหารจะเหลือสามตัวเดียว สามไปหารสองได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะกระจายมายังหลักพันเป็นยี่สิบหกสามอะไรได้ยี่สิบหกคะ สาม แปด นะคะ ยี่สิบสี่ ลบกันลงมาเหลือ สอง นำอะไรลงมาคะ สองลงมาเป็นยี่สิบสอง สามอะไรได้ยี่สิบสองคะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ลบกันลงมาเหลือหนึ่งสองลบสองก็หมดไป นำสองลงมาสามสี่สิบสอง ข้อนี้จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ แปดร้อย เจ็ดสิบสี่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงตอบได้เลยว่าแปดร้อยเจ็ดสิบสี่เด็กๆไปดูตัวอักษร ข้างหน้า นะคะแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ตัวอักษรว่าอะไรคะ F เติมลงไปได้เลยค่ะว่า F นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเขาให้มาว่า สามแสน ห้าพันสามร้อยยี่สิบสองใช่ไหมคะหารด้วยสามร้อยสามสิบเจ็ด เด็กๆลองดูตัวหารมีกี่ตัวคะ สามตัวเราก็ต้องหารสามตัวใช่ไหมคะแต่ตัวตั้งเมื่อหารสามตัวแล้วมันยังน้อยกว่ากระจายมายังหลักร้อยจะเป็นสามพันห้าสิบสาม สามร้อยสามสิบเจ็ดคูณอะไรได้สามพันห้าสิบสาม นะคะ ครูจะคูณด้วยเก้านะคะ คูณด้วยเก้าครูจะได้ออกมาเป็น สามพันสามสิบสาม ลบกันลงมาสามลบสามเหลือศูนย์ห้าลบสามเหลือสอง ศูนย์ลบศูนย์เป็นไงคะหมดไปสามลบสามเป็นไงคะหมดไปนำอะไรลงมาคะ นำสองลงมา ถามว่า สามร้อยสามสิบเจ็ดหารสองร้อยสองได้ไหมคะ ไม่ได้เราจึงใส่อะไรคะ ศูนย์เด็กๆพอจะเดาคำตอบได้ยังคะ ไปดูซิ อะไรคะที่มีเก้าแล้วมีศูนย์ อ่ามีอยู่จำนวนเดียวใช่ไหมคะคือจำนวนนี้ใช่เปล่าดังนั้นเราจึงเติม n ลงไปได้เลย นะคะ ต่อไป เราไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปจะเป็น เอ่อเจ็ดหมื่น เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่หารด้วยสามสิบเอ็ด นะคะ สามสิบเอ็ด หารเจ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะกระจายมายังหลักพันเป็นเจ็ดสิบเก้า สามสิบเอ็ดหารเจ็ดสิบเก้าได้กี่ครั้งคะ ได้สองครั้งจะเป็นหกสิบสอง ลบกันลงมาเก้าลบสองเหลือ อะไรคะ เหลือเจ็ด หก เก้าลบสองเหลือ เจ็ด เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง นำสี่ลงมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ต่อไปสามสิบเอ็ดคูณอะไรได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครูจะลอง คูณด้วยห้านะคะห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้า ห้าแม่หกหกสามสิบแปดมันเกินใช่ไหมคะเราจะได้ห้าครั้งได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เด็กๆพอเดาคำตอบได้ยัง เห็นไหมคะมีสองกับมีห้าเด็กๆลองดูซิ มีสองกับมีห้าอันไหนคะ อ่าคือจำนวนนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำอะไรมาเติมได้เลยตัวอักษรคือตัว S ใช่ไหมคะ ต่อไปเหลือกี่ข้อคะ อีกสามข้อใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เรายังเดาไม่ได้ นะคะอ่าเราไปดูข้อที่ เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดเขาให้ เอาไว้ว่า ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ หารด้วย เก้าสิบ เด็กๆลองดูเห็นไหมคะมีศูนย์กี่ตัว อ่าตัดได้เลยใช่ไหมคะตัดศูนย์ตัดศูนย์ เก้าหารห้าได้ไหมคะไม่ได้นะคะไปรวมกันเป็นห้าสิบเก้า เก้าอะไรได้ห้าสิบเก้าคะ ดูสิคูณสิลูกมีนะคะเก้าหก ห้าสิบสี่ เก้าลบสี่เหลือ ห้าห้าลบห้าก็เหลือศูนย์นำหนึ่งลงมาเก้าอะไรได้ห้าสิบเอ็ดคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า เด็กๆหารได้เท่านี้ ไม่เสร็จใช่ไหมคะแต่ว่ามันพอเดาคำตอบได้ยังมีหกกับมีห้า มีไหมคะ อ่า เราเหลืออยู่แค่สามจำนวนใช่ไหมคือหกสี่หนึ่งหกห้าเจ็ด ใช่ไหมคะแล้วก็ อะไรคะ สามเก้าเจ็ดใช่ไหมคะจำนวนนี้เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราหารได้หกกับห้าแสดงว่าจะต้องเป็นจำนวนนี้ใช่ไหมคะดังนั้นเราจึงนำอักษรมาเติมได้เลยเป็น U ต่อไปเราก็เหลืออีกข้ออีกสองข้อใช่ไหมคะ อีกสองข้อเด็กๆก็ลองหารดูก่อนนะคะเหลือข้อสุดท้ายเด็กๆก็ไม่จำเป็นต้องหารแล้วเพราะว่าเราสามารถที่จะเติมอะไรได้เลยคำตอบได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูข้อนี้เป็น แปดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบหก หารด้วย สองร้อยสิบแปด เด็กๆลองดูนะคะตัวหารมีทั้งหมดสามจำนวนเราก็ต้องหารสามจำนวนใช่ไหมคะสองร้อยสิบแปดหารแปดร้อยหกสิบห้าได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าตัวตั้งมันมากกว่าตัวหารดังนั้นคุณครูก็เลยเอาสองร้อยสิบแปดไปตั้งในเศษกระดาษ แล้วลองคูณดูนะคะด้วยแม่สาม สามแปดยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองสามหนึ่งสามทดสองเป็น ห้า สามสองหก ได้หกร้อยห้าสิบสี่นะคะครูยังไม่เอานะคะครูลองลองไปเป็นสองร้อยสิบแปดคูณด้วยสี่ สี่แปดสามสิบสองทดสามสี่หนึ่งสี่ เป็นเจ็ดสี่สองแปดมันเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบสองเกินใช่ไหมคะดังนั้นเราจึงต้องกลับมาเอาสามครั้ง นะคะเป็นสามครั้งได้หกร้อยห้าสิบสี่ ลบกันลงมา ห้าลบสี่เหลือหนึ่งหกลบห้าเหลือ หนึ่ง นะคะแปดลบหกเหลือสอง นำอะไรลงมาคะ สี่ลงมานะคะ ต่อไป เด็กๆก็เอาอะไรคะ สองร้อยสิบแปดคูณด้วยอะไร คูณด้วย เก้าใช่ไหมคะ อ่า สองร้อยสิบแปดคูณด้วยครูลองแม่เก้าก่อนนะคะเพราะเก้าสองสิบแปด สิบไม่ได้แน่นอนเพราะมันเป็นสองจำนวนครูจึงเอาเก้าสูงสุดเพราะว่าจำนวนตัวตั้งเนี่ยมันเยอะเห็นไหมคะคุณครูก็เลยลองดูเก้าแปดเจ็ดสิบสอง ใส่ สองทดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าทดอีกเจ็ดเป็น หกใส่ไปเก้าสองสิบแปดทดอีกก็เป็นสิบ เก้านะคะเพราะฉะนั้นจะได้เป็นเก้าครั้งนะคะจะได้เป็นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองเด็กๆพอเดาได้ยังคะ มีสามมีเก้าแล้วอีกตัวหนึ่ง ได้ยังคะอ่านี่ไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ นำอักษร H มาเติม ในจำนวนนี้ที่เหลือเด็กๆพอเดาได้ยัง ตัวสุดท้ายก็คืออะไรคะ A ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะวันนี้ คุณครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนในเรื่องของการหารการคูณด้วยนะคะเด็กๆจะได้มีความ แม่นยำในเรื่องของการหารและการคูณทำได้รวดเร็วเพราะว่าจากการฝึกทบทวนของเด็กๆนี้แหละค่ะถ้านักเรียนยิ่งฝึกนักเรียนก็จะยิ่งเกิดความคล่องแคล่วนะคะวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ